คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมีคำวินิจฉัยจากศาลที่อนุญาตให้ Trump เนี่ยไปเปลี่ยนผู้ซึ่งบริหารหน่วยงานซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับแรงงานเป็นหน่วยงานซึ่งก็เป็นองค์กรอิสระแล้วก็รับผิดชอบเรื่อง labor relations แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันมีประเด็นซึ่งมีการตั้งคำถามว่า Trump สามารถทำในสิ่งเดียวกันไปโยกย้ายผู้บริหารในกรณีของเป็นผู้บริหารธนาคารกลางได้หรือไม่เพราะมันมีประเด็นเรื่องนี้อยู่ว่าตกลงแล้วถ้า Trump ปลดเจอโรมพาวเวลจะสู้คดีในศาลที่ไหนได้ซึ่งเจอโรมพาวเวลเขาเตรียมที่จะรับมือด้วยการตั้งทีมทนายไว้ก่อนแล้วเจอโรมพาวเวลก็ได้ส่งสัญญาณชี้แจงผ่านสตีเวนมนูชินซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังของ Trump ให้สตีเวนมนูชินไปบอก Trump ว่าอย่าเอาเจอโรมพาวเวลออกจากตำแหน่งเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาผมออกจากตำแหน่งเนี่ยผมฟ้องคุณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น เอาจริงๆ Trump เนี่ยเป็นคนซึ่งพอมีคนซึ่งท้าทายในสื่อสารมวลชนเนี่ยเขาจะเป็นคนซึ่งไม่กลัวแล้วก็พร้อมที่จะสู้กลับมาเพื่อที่จะเปล่งอำนาจให้โลกได้เห็นว่าเขาใหญ่กว่าแต่ถ้าเกิดมีการสื่อสารเบื้องหลัง behind the scene ว่าอย่าทำนะแล้วก็ขอให้เป็นเช่นนี้แล้วก็ชี้แจงไปอย่างรัดกุมว่าถ้าทำประธานาธิบดีจะเจอปัญหาทางกฎหมายใดๆบ้างเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่เจอโรมพาวเวลได้ทำไปเนี่ยทำให้ Trump ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหากเขาสั่งการไล่เจอโรมพาวเวลออกจากตำแหน่งของเมืองนอกเนี่ยไม่มีปลดนะฮะแล้วก็ไม่มีย้ายของไทยเนี่ยมันเป็นการปลดเป็นการย้ายซึ่งมันค่อนข้างตลกก็คือหมายความว่าต่อให้คุณโดนปลดโดนย้ายเนี่ยคุณก็ยังมีงานทำอยู่เงินเดือนก็ยังได้อยู่ก็คือยังไงก็ยังเป็นข้าราชการหรือเป็นผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งในระดับเทียบเท่าแล้วก็ยังมีบำเหน็จบำนาญแล้วก็ยังมีรายได้อยู่นะฮะถึงแม้ว่าเวลาในอดีตรัฐมนตรีย้ายปลัดนะฮะหรือย้ายอธิบดีเนี่ยก็ยังทุกคนก็ยังมีงานทำอยู่หรือไม่ก็เป็นตบยุงแต่ว่าได้เงินเดือนแต่ในกรณีของสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดประธานาธิบดีสั่งไล่ประธานเจอโรมพาวเวลออกเนี่ยเขาไม่ได้ไปนั่งตบยุงที่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็คือเขาโดนไล่ออกเลยนะเพราะฉะนั้นความเป็นจริงในกรณีที่ว่านี้ก็คือว่าสมมุติว่า Trump ไล่เจอโรมพาวเวลออกเนี่ยแล้วเขาสู้คดีในศาลเนี่ยเจอโรมพาวเวลเขาเชื่อว่าเขามีโอกาสชนะและเขาได้สื่อสารสิ่งนี้ไปที่ Trump Trump ก็เลยได้แค่หึ่มๆแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนประธานคณะกรรมการบริหารธนาคารกลางแต่ว่ารอบนี้ Trump เขาเหมือนกับชิมลองด้วยการไล่ Lisa Cook ออกก่อนโดยที่เขาอ้างว่ามี impropriety มีอะไรซึ่งอาจจะเป็นการทุจริตซึ่งมันยังไม่มีกระบวนการวินิจฉัยใดๆซึ่งชี้ว่า Lisa Cook นั้นทุจริตนะฮะแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่า Trump อ้างเรื่องทุจริตมาไล่คนซึ่งยังไม่ได้ทุจริตออกซึ่งอันนี้มันก็ก็เลยเป็นสิ่งที่สื่อตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้เขากล้าฟ้องประธานาธิบดีเพื่อรักษาตำแหน่งของตนเองและเขายืนกรานที่จะเข้ามาทำงานที่ที่ทำงานเฟดต่อไปเนี่ย Trump จะทำอะไรได้หรือไม่ประเด็นบทวิเคราะห์ใน Politico เขาเขียนว่าอย่างนี้ความพยายามของประธานาธิบดี Trump ในการขยายอำนาจของเขาได้เคลื่อนเข้าสู่เฟดซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยถูกมองว่าเป็นสถาบัน ที่นักการเมืองไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งยากคราวนี้ผู้พิพากษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งครองเสียงข้างมากในศาลเนี่ยเคยส่งสัญญาณเพียงเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับมุมมองต่ออำนาจประธานาธิบดีในการปลดคณะกรรมการเฟดนะฮะสามเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยศาลเพิ่งบอกเป็นนัยยะว่าธนาคารกลางนั้นแตกต่างจากหน่วยงานอื่นในฝ่ายบริหาร และควรที่จะมีความเป็นอิสระจากประธานาธิบดีในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือนที่แล้วมันมีอีกคดีหนึ่งซึ่งเสียงอย่างน้อยสองคนเนี่ยที่เป็นผู้พิพากษาสายอนุรักษ์นิยมเนี่ยที่ Trump ก็ตั้งมาได้เคยแสดงความคิดเห็นแล้วว่าธนาคารกลางเนี่ยมีความเป็นอิสระคำว่ามีความเป็นอิสระในที่นี้ที่ศาลชี้เขาไม่ได้ชี้ว่าควรเป็นอิสระนะฮะเขาชี้ว่ามันอิสระเลยคือหมายว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจในการไปเปลี่ยนผู้บริหาร เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอเป็นองค์กรของหน่วยงานรัฐเนี่ยมันมีความรู้สึกว่านายกหรือประธานาธิบดีควรมีอำนาจในการเปลี่ยนผู้บริหารแต่ว่ามันมีผู้พิพากษาอย่างน้อยสองคนซึ่งพร้อมตีความว่าเฟดเนี่ยคือองค์กรอิสระโดยที่อำนาจทางกฎหมายในการเปลี่ยนไม่ว่าควรหรือไม่ควรอำนาจทางกฎหมายในการเปลี่ยนไม่ได้ขึ้นกับประธานาธิบดีต่อให้เป็นหน่วยงานซึ่งอยู่กับรัฐไม่ได้แปลว่าประธานาธิบดีมีอำนาจโดยตรงซึ่งถ้าเป็นกรณีของประเทศโดยทั่วไปแล้วผู้นำเป็นเพียงแค่นายกรัฐมนตรีมิใช่ประธานาธิบดีส่วนใหญ่แล้วถ้ามีข้อสรุปเช่นนี้เนี่ยมันก็พอที่จะเข้าใจได้ในแบบที่ตัวนายกรัฐมนตรีก็อาจจะไม่ไม่กล้าโต้เถียงแต่ว่าในเมื่อตำแหน่งประธานาธิบดีโดยในทางปฏิบัติในทุกประเทศเนี่ยมันใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเนี่ยประธานาธิบดีคือเบอร์หนึ่งของประเทศใช่ไหมฮะคือประมุขแห่งรัฐ technically คือไม่ใช่แค่เป็น commander in chief จอมทัพแต่ว่าเป็นผู้ปกครองสูงสุดถ้าคุณจะริบอำนาจจากผู้ซึ่งปกครองสูงสุดไปจากการบริหารหน่วยงานอิสระมันก็ต้องมีการอ้างอิงทางกฎหมายซึ่งอธิบายให้ประชาชนที่เลือกผู้นำคนนั้นเข้ามาหรืออาจจะไม่ได้เลือกแต่ว่าสนับสนุนผู้นำคนนั้นเนี่ยมีมี sense ว่านั่นคือหลักการและเหตุผลในการวินิจฉัยที่มีความชอบธรรมคราวนี้ประเด็นใน Politico เขาเขียนอย่างนี้ Trump เองเนี่ยเชื่อมั่นว่าศาลจะไม่คัดค้านการตัดสินใจของเขาในกรณีที่เขาเนี่ยสั่งปลด Lisa Cook โดย Trump อ้างว่าด้วยเหตุอันสมควรซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกล่าวนะฮะเมื่อวานนี้เองนะฮะถ้าคุณไปดูใน Politico เขารายงานว่า Trump เนี่ยคาดการได้ถูกต้องเพราะว่าผู้พิพากษารวมถึงศาลฎีกาในสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ต้องการโต้แย้งการตัดสินเชิงอัตวิสัยของประธานาธิบดีเกี่ยวกับสิ่งที่ถือว่าเป็นเหตุอันสมควรในกรณีเหตุผลที่อ้างก็คือข้อกล่าวหาที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่า Lisa Cook นั้นทุจริตเนี่ยนะฮะเป็นผลที่จะมีแรงจูงใจต่อประธานาธิบดีในการที่จะทำให้ประธานาธิบดีตัดสินบทวิเคราะห์ใน Politico เขาเขียนว่าสิ่งที่ตอนนี้เรากำลังเห็นในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็คือ judicial hesitancy hesitancy คือมีความไม่แน่นอนในมุมมองทัศนะของตนเองก็เลยไม่แน่ใจว่าจะลงดาบหรือไม่ลงดาบ hesitancy คือมีความรู้สึกว่าพร้อมที่จะยั้งมือ hesitant เนี่ย H E S I T A N T เนี่ยคือความพร้อมแบบยังยับยั้งชั่งใจอยู่ก็คือว่ามันเป็นอะไรซึ่งคล้ายๆกับว่ามันยังไม่มีความตกผลึกในหมู่องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแบบเก้าต่อศูนย์ว่า สามารถลงดาบประธานาธิบดีเรื่องนี้ได้ มันเหมือนกับว่ามันยังมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับว่าตกลงแล้วประธานาธิบดีเนี่ยจะปลดกรรมการเฟดตามอำเภอใจได้ไหม มันคล้ายๆกับเรื่องของภาษีนำเข้าอะฮะภาษีศุลกากรศาลว่าด้วยการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยเขาชี้ว่าประธานาธิบดีไม่มีอำนาจเป็นอำนาจของสภาเสร็จแล้วศาลอุทธรณ์ก็แย้งแล้วก็เข้าข้างประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็มองว่าเป็นอำนาจของประธานาธิบดี เราจะได้เห็นว่าศาลฎีกาเนี่ยจะชี้ว่าเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่คุณจะได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็นกรณีของการขึ้นภาษีนำเข้าภาษีศุลกากร tariffs ที่ Trump โปรดปรานนักหนาเนี่ยรวมไปถึงการปลด Lisa Cook รวมไปถึงในอนาคตหากเปลี่ยนเจอโรมพาวเวลเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เห็นในกรณีของศาลฎีกาก็คือว่ามันจะมีเสียงข้างมากข้างน้อย เพราะว่าหนึ่งไม่มีใครสั่ง คือศาลฎีกาไม่ได้ถูกครอบงำสองมันจะมีความไม่ชัดเจนอยู่ในท่าทีของแต่ละคน เพราะว่าตัวผู้พิพากษาเองแต่ละคนก็ไม่ค่อยแน่ใจ เมื่อผู้พิพากษาแต่ละคนไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยก็คือต่างคนต่างตีความ พอต่างคนต่างตีความต่างวินิจฉัยออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาผสม คือเมื่อออกมาผสมเช่นนี้เนี่ยแปลความง่ายๆก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ประชาชนที่ไม่แน่ใจว่าอำนาจเนี้ยสามารถเกทับประธานาธิบดี แล้วก็บอกว่าประธานาธิบดีห้ามปลด Lisa Cook หรือห้ามปลดเจอโรมพาวเวลหรือห้ามขึ้นภาษีนำเข้าได้หรือไม่ คือคือประชาชนเนี่ยสับสนกันอยู่แล้วสื่อก็สับสนกันอยู่ และพูดง่ายๆคือแม้กระทั่งตัวผู้พิพากษาเองอ่ะแต่ละคนเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าเนี่ยในจิตใจและโดยอุดมการณ์ก็ยังสับสนว่าตกลงแล้วประธานาธิบดีมีอำนาจปลดไหมว่า Lisa Cook เมื่อมันมีความไม่ชัดเจนในการตีความกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยคนซึ่งได้เปรียบคือคนซึ่งลงดาบ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะ defend คนซึ่งเป็นเหยื่อของการถูกกลั่นแกล้งหรือลงดาบในที่นี้ ซึ่งผมยังมองว่าคนที่เป็นเหยื่อของการถูกกลั่นแกล้งหรือถูกลงดาบเนี่ยคือพาวเวลแล้วก็ Lisa Cook เพราะว่าเขาไม่ได้บกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่นะแต่ว่า Trump เนี่ยต้องการเปลี่ยน เมื่อ Trump ต้องการเปลี่ยนตามอำเภอใจ แล้วก็อาจจะมีเหตุผลก็ได้คือต้องการให้ดอกเบี้ยมันปรับลดไปในทิศทางซึ่งตัวเองต้องการเนี่ยและ Trump ไล่บี้เปลี่ยนกรรมการเฟดทีละคนอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรซึ่งถ้าเกิดอีกฝ่ายฝ่ายซึ่งถูกลงมือเนี่ยไม่ได้ได้ back up ทางกฎหมายจากศาลสูงสุดอะโอกาสที่จะชนะคดีเวลาฟ้องร้องดำเนินคดีไปอ่ะกว่าคดีจะถึงศาลสูงสุดอ่ะคงเป็นเรื่องซึ่งยากมากที่จะชนะประธานาธิบดีในการที่จะได้คำวินิจฉัยที่เป็นไปในทิศทางที่ตนเองต้องการทีนี้หากศาลเลือกที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงการคานอำนาจจะต้องมาจากช่องทางอื่น ซึ่งมันไม่มีนะความกดดันทางการเมืองจากสภาคองเกรสนะหรือแรงสะท้อนจากตลาดการเงิน ซึ่งแรงสะท้อนจากการที่หุ้นจะตกเพราะมีการเปลี่ยน Lisa Cook มันไม่น่าจะมีอะไรแรงมากถ้าเปลี่ยนเจอโรมพาวเวลอีกเรื่องหนึ่งด้วยความลังเลของตุลาการคำถามต่อไปก็คือการเมืองและตลาดจะสามารถทำหน้าที่ในการเป็นนกลไกในการตรวจสอบความไม่ยับยั้งชั่งใจของประธานาธิบดีได้หรือไม่คำตอบวงเล็บคือไม่ได้ การตอบโต้ทางการเมืองอาจจะเป็นเรื่องยากในวอชิงตันที่ถูกครอบงำโดยพรรครีพับลิกันทั้งสภาล่างและก็สภาบน เพราะฉะนั้นสภาล่างและสภาบนก็ไม่น่าจะกล้าเซ็นเซอร์หรือไปตรวจการใช้อำนาจของประธานาธิบดี ในระหว่างนี้การต่อสู้ทางกฎหมายที่ดำเนินการไปอย่างรวดเร็วและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะมีไปเรื่อยๆนะฮะ Lisa Cook เขาได้ตั้งทีมทนายในการที่จะ ฟ้องเพื่อรักษาตำแหน่งของตนเองแล้ว จุดสำคัญในการตีความทางกฎหมายอยู่ที่คำตัดสินแบบไม่ลงชื่อของสองผู้พิพากษาที่อยู่ในศาลฎีกา ซึ่งออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม ที่ดันอนุญาตให้ประธานาธิบดีเนี่ยปลดสมาชิกสองคนออกจากคณะกรรมการแรงงาน โดยในคำตัดสินนั้นเสียงข้างมากฝ่ายอนุรักษ์นิยมของศาลเห็นว่าธนาคารกลางควรถูกมองให้แตกต่างจากหน่วยงานอิสระอื่นๆที่อยู่ในฝ่ายบริหาร ธนาคารกลางสหรัฐเป็นสถาบันที่มีโครงสร้างเฉพาะตัวคล้ายกับเอกชน และสืบทอดประเพณีทางประวัติศาสตร์ของธนาคารแห่งแรกและแหล่งที่สองของสหรัฐ อันนี้น่าสนใจ โดย concept อะมันเหมือนกับเฟดมันเป็นหน่วยงานรัฐก็จริง แต่ว่ามันเป็นหน่วยงานรัฐ ซึ่งมีหน้าที่ในการกำกับดูแลธนาคาร โดยที่ธนาคารซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยได้รับการกำกับดูแลโดยหน่วยงานรัฐนี้ แต่ว่าหน่วยงานรัฐเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันเป็น quasi public organization คือมันเป็น quasi public organization ซึ่งบริหารและกำกับดูแลสถาบันการเงิน คือ เฟด หรือกลตในสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับสถาบันการเงินนะฮะ แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กับสถาบันการเงิน มากไปกว่าความสัมพันธ์กับรัฐบาลด้วยซ้ำแน่นอนการตั้งองค์กรขึ้นมามันตั้งขึ้นมาได้เพราะมีการผ่านกฎหมาย แต่ว่าคุณต้องไปอ่านดูในกฎหมายว่าในกฎหมายมันเขียนไว้ว่าผู้ซึ่งมีอำนาจเปลี่ยนกรรมการของธนาคารกลางเนี้ยผู้ซึ่งมีอำนาจเปลี่ยนเนี่ยคือประธานาธิบดีหรือไม่ศาลดูเหมือนจะส่งสัญญาณว่าเป็นกรณีพิเศษถ้าเป็นเฟดและอาจจะไม่อนุญาตให้ Trump ถอดถอนสมาชิกเพียงเพราะว่าต้องการควบคุมนโยบายการเงิน อย่างไรก็ตามกรณีของทุกความแตกต่างเนี่ยนะก็ต้องดูรายละเอียด อีกปัจจัยหนึ่งคือศาลฎีกามีแนวโน้มสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าประธานาธิบดีควบคุมฝ่ายบริหารได้ทั้งหมด ซึ่งหมายถึงว่าสามารถเข้าควบคุมเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการกำหนดนโยบายในทุกระดับ ซึ่งสมาชิกคณะกรรมการเฟดได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีและวุฒิสภานั้นรับรองดำรงตำแหน่ง สิบสี่ ปี และ Lisa Cook เองได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีโจไบเดนในปี สองพันยี่สิบสอง ก็นี่ไง Trump ก็ถือว่าไบเดนตั้งมา เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีมีอำนาจในการตั้ง และเมื่อประธานาธิบดีมีอำนาจในการตั้งประธานาธิบดีย่อมมีอำนาจในการเปลี่ยนและตั้งคนใหม่ พันธมิตรของ Trump เขาบอกว่านี่เป็นการทดสอบนะครับเพื่อพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายในการเปลี่ยนเจอโรมพาวเวล อำนาจของประธานาธิบดีในการถอดถอน Lisa Cook ขึ้นอยู่กับกรอบกฎหมายและการตีความของศาลดังต่อไปนี้ หนึ่ง กฎหมายซึ่งมีชื่อว่า Federal Reserve Act กฎหมายพรบธนาคารแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยกรรมการเฟดมีวาระ สิบสี่ ปี ประธานาธิบดีสามารถถอดกรรมการเฟดออกได้ด้วยเหตุอันสมควร อ๋อ ถ้าอย่างนี้ถอดได้ เพราะว่าเขาเรียกว่า fire for cause ซึ่งส่วนใหญ่ในสัญญาในการบริหารบริษัทเอกชนก็จะมีการระบุว่าไล่ใครออกก็ได้ตราบใดที่มีเหตุผล และการวินิจฉัยเหตุผลขึ้นอยู่กับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ส่วนใหญ่มันจะเป็นเช่นนั้นคำว่าเหตุอันสมควรไม่ได้ระบุชัด แต่ตามความหลักแล้วหมายถึงการทุจริตร้ายแรงการละเลยหน้าที่หรือการประพฤติอย่างร้ายแรง ไม่อันนั้นในกฎหมายไทยของของในพรบธนาคารประเทศไทยอ่ะ fire for cause ได้เหมือนกันแต่ว่า cause มันมีรายละเอียดเขียนไว้เลย ในเมืองนอกส่วนใหญ่เขาไม่เขียน เพราะว่าเขาให้โอกาสในการตัดสินกับฝ่ายบริหาร Trump อ้างว่าเหตุก็คือข้อกล่าวหาว่า Lisa Cook ให้ข้อมูลเท็จในใบสมัครจำนอง ซึ่งยังไม่มีการพิสูจน์นะฮะประธานาธิบดีเขากล่าวหาว่าเป็นเช่นนี้ ฝ่ายวิจารณ์มองว่าเป็นเพียงข้ออ้างเพราะ Trump เนี่ยต้องการลดดอกเบี้ยก็เลยไล่ออกไล่กรรมการเฟดออกทีละคนนะฮะอันนี้อันนี้คุณต้องนับถือความหน้าด้านนะก็คือว่าเขายังไม่กล้าไล่ประธานเฟดออกเพราะว่ากลัวหุ้นตกแล้วกลัวพาวเวลมีโอกาสชนะคดีอะไรเงี้ยเขาเลยไล่กรรมการเฟดออกทีละคนนะฮะเพื่อเปลี่ยนนโยบายการเงินนะฮะสุดยอดไหมฮะ ผมบอกแล้วเกิดผิดประเทศนะฮะไอ้ค่านิยมแบบนี้ต้องมาแถวเอเชียเพราะว่าจะเป็นที่ได้รับการสนับสนุนโดยนักการเมืองนะฮะมีคดีล่าสุดนะในศาล Collins versus Yellen นะครับขยายอำนาจประธานาธิบดีในการปลดเจ้าหน้าที่โดยอ้างทฤษฎี Unitary Executive Theory นะฮะทฤษฎีความเป็นเอกภาพของฝ่ายบริหารแต่ในเดือนพฤษภาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ศาลฎีกาส่งสัญญาณว่าเฟดเป็นกรณีพิเศษนะเพราะฉะนั้นมีเจ้าหน้าที่ของเยเลนเคยโดนปลดโดยทั่วไปแล้วศาลจะไม่คัดค้านดุลพินิจของประธานาธิบดีเว้นแต่เหตุผลว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจริงๆถ้าศาลเข้าข้าง Trump เขาอาจจะใช้กรณีนี้เป็นแบบอย่างถ้าดูกฎหมายอำนาจอยู่ที่ประธานาธิบดีถ้าดูธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติอำนาจก็อยู่ที่ประธานาธิบดีแต่ถ้าดูความเหมาะสมเนี่ยในรอบนี้สิ่งที่ Trump ทำเนี่ยผิดเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขายังไม่ได้ผ่านกระบวนการการถูกพิสูจน์ใดๆเลยแม้แต่น้อยว่าเขานั้นทุจริตเรื่องอะไรทั้งสิ้นการแจ้งข้อความเท็จในใบจำนองเนี่ยมันเป็นเพียงข่าวซึ่งปล่อยออกมาโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเขาผิดจริงหรือไม่ผิดจริงมันไม่ใช่ข้อกล่าวหาในระดับที่มีการชี้มูลความผิดจากองค์กรระดับอัยการซึ่งจะมีการฟ้องเขาเลยด้วยซ้ำมันเป็นเพียงข่าวซึ่งพอเป็นเพียงข่าวแล้ว Trump เอามาใช้ในการหาเรื่องกรรมการเฟดมันค่อนข้างชัดเจนเลยว่า Trump ต้องการเปลี่ยนกรรมการเฟดให้เป็นคนของตนเองซึ่งจะส่งเข้าไปเพื่อให้ร่วมกดดันให้เจอโรมพาวเวลยอมลดดอกเบี้ยเอาจริงที่ผ่านมาเจอโรมพาวเวลก็มีท่าทีที่พร้อมที่จะลดดอกเบี้ยมากขึ้นแล้วนะครับที่เขาแถลงรอบล่าสุด